สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะคะแม่หมูก็จะพาท่านผู้ชมค่ะ มาติดตามรับชมแนวทางต่องวดช่างทำห้องน้ำนะคะ งวดวันที่ 1 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ ช่างเฮ็ดห้องน้ำเพิ่นก็ให้ 476 นะคะ ก็มา 46 นะคะคุณผู้ชม งวดนี้เราก็มาติดตามรับชมกันอีกนะคะ ว่าช่างห้องน้ำเพิ่นจะฝันหรือยังเนาะค่ะ หรือว่าจังใดเนาะค่ะคุณผู้ชม เข้าไปรับชมรับฟังนำกันค่ะ
ขึ้น ผมก็ไปเห็นแม่น้ำงาม
ครับ
แม่น้ำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ แม่น้ำสายนี่งามแฮง สองสายนี่
แม่น้ำสองสาย
ครับ งามแฮง แล้วผมก็ไปบ่ได้เนาะ มันน้ำมันหลาย
ครับ
แล้วก็ผมก็ลงมา มีผู้หญิงสามคนจูงหมา จูงเสือ จูงลิงมา
ครับ
ลาวก็จำผมบ่ได้ดอก ผมเลยถามว่า ผมสิไปบ้านไปทางใด ลาวก็จำผมบ่ได้ดอกทีแรก แต่ว่าลาวมาใกล้ๆ ผม ผมจั่ง ลาวว่า โอ้ จำได้แล้ว ลาวว่า คนที่เคยออกเลขตัวนี้แหละ ลาวว่า
ครับ
067 หรือมัน 267 ผมก็เลยตื่น เพราะว่าผมเห็นบ่ชัด
ครับ
เมื่อวันที่ 17 ผมก็ฝันใหม่ ผมปรารถนาเอาผมว่า
ครับ
ให้ผมเห็นชัดๆ แน่ ให้ก็ถืกแน่ครับว่า ผมก็ไหว้พระอธิษฐานเอาน่ะนะ
ครับ
ค่ะ
ผมก็มานอน ผมก็เห็นรถน่ะล้มเลย หงายท้องขึ้นเลย รถคันขาวน่ะหงายท้องอยู่ในร่องน้ำ
ครับ
คลองน้ำนั่นแหละ ผมก็เห็น 607
เห็นชัดบ่
เห็นชัดแฮง
โอ้
ผมเห็นชัดๆ เลยครับ อันนี้
ครับ
เลยก็อีกผู้หนึงน่ะจูงผมไปก็ว่าไปทางลัดแล้วว่า
ครับ
ไปซอย 62 เด้อ แล้วว่ามันถึงใกล้ แล้วว่า
ผู้ที่จูงผู้หญิงบ่
ผู้หญิงครับ แต่เล่าๆ เฒ่าเติบอยู่ดอก ประมาณ 60 กว่าๆ นี่
โอ้ ฝันต่องวดวันที่ 16 คืนวันที่ 16 คลับคล้ายคลับคลา
ครับ
เห็นบ่ชัดคือ
เห็นบ่ชัด
067
ครับ มันเห็นบ่ชัด แต่มันเป็นตัวเดียวนี่ล่ะแต่ว่ามันบังผมอยู่
ครับ
บังเสาอยู่นะนะ
ครับ
ผมก็ย้านพร้อม ย้านหมาเขา
คืนวันที่ 17 ก็เลยมา
ครับ ตั้งมาอธิษฐานใหม่
อธิษฐานใหม่
ครับ
ว่าให้เห็นชัดๆ
ให้เห็นชัดๆ แน่
ครับ
คันสิให้ผมก็ให้เห็นชัดๆ แน่ ให้บอกเขาถืกแน่
เห็นชัดเลยบ่บัด
เห็นชัดเลยครับ รถหงายท้องขึ้นเพลออยู่
ตัวใดช่าง
607 นี่เลยครับ
607 เอา บ่าวเฒ่านะครับเนาะ เขียนไว้แล้วท่านผู้ชม
ครับ
นี่ครับ
แล้วเขาก็จูงผมไปซอย 62 มา มันใกล้ที่สุดแล้วครับ ไปทางลัดแล้ว
ไปทางลัดติเพิ่นว่า
ครับ
นี่ท่านผู้ชม
ครับ
แคปหน้าจอ ช่างทำห้องน้ำวัดป่า
ครับ
ครับ 1 พฤศจิกายน 2566
ครับ
607 ถ้าสองตัวช่างมักตัวไหนครับ
6070 นี่เลยครับ
6070
62 พอ
62
ครับ บ่ต้องตัดไปไกลหรอก
บ่ต้องตัดหลายแต่ว่าบ่าวเฒ่าบ่ได้ตัดให้นะครับเขียนจังซี่
ครับ ครับ ให้อยู่นี่เลย
คืองวด 902 ก็เขียนแค่ 902
ครับ
งวด 467 476 ก็เขียนแค่ 476 ท่านผู้ชม
ครับ
ที่จริงช่างเพิ่นบอก
467
467 ได้อพี่น้องเลย
ครับ
บ่าวเฒ่าเขียนสลับ
ครับ
มื้อนั้นก็ย้ำให้อยู่อย่าลืม 47 46 ช่างก็ว่าอยู่ บ่าวเฒ่าบอกอยู่เด้อตัดมื้อนั้นมันว่าช่าง
ตัด 46 ครับ บ่าวเฒ่าว่าตัด 46 47
เออ โอ้
แต่บ่าวเฒ่าเขียนลงอันนี้มันกลับกันนะ ครับ
ฝันดีนี่ช่างเนาะ
ครับ
โอ้ อันนี้ฝันอยู่บ้านแม่นบ่
ครับ ก็คือหมู่นี่แหละ แม่น้ำสองสายมันแยกออกกัน
ครับ แม่น้ำสองสาย เอาวันพระนี่ก็จะมานอนอยู่นี่คือเก่าแม่นบ่
นอนคือเก่าครับ
ไอ้ช่างจะมานอนอยู่นี่เล่นบ่
ครับ
หน้าองค์พระประธานนี่เล่นบ่ครับผม
ครับ
นี่ท่านผู้ชม ตั้งแต่ช่างเพิ่นว่าธรรมดาบ่ค่อยฝัน
บ่ฝันครับ
ตั้งแต่มาเฮ็ดห้องน้ำนี่แม่นบ่
ตั้งแต่เข้ามาวัดนี่ ผมเห็นตัวเลขเลย ผมก็แปลกผมอยู่เด้
ครับ
แปลก
บ่ย้านบ่พ่อ
ก็ย้านอยู่
อ๋อ ค่ะ
ย้านอยู่ แต่ว่าผมมานี่ผมบ่ได้นอนดอก
ค่ะ
ผมสิบ่ได้นอน
มันมากวนอยู่ปะ
กวนครับ
อืม
มากวน
มากวนอยู่ ท่านผู้ชม
เดี๋ยวก็มาขอนอน มื้อนั้นผมนอนนี่
ครับ นอนอยู่นี่
มื้อสุดท้าย
ครับ
ที่ผมบ่ได้ลงคลิป มาย้ำผม 45 อีก ผมไล่หนีบาด
มาย้ำ 45
ครับ
โอ้
โอ้
ผมไล่หนีเลย ผมว่าอย่า ผู้หนึ่งน่ะลุกขึ้นมาหม่องนี้ ผมกับลาวกับไล่มันหนีเลยว่า ลาวมาขอผ้าห่มนำผมนะ ผมบ่มีดอก ผมว่าพุ่นสาดอยู่พุ่นเด้อ
ครับ
ไปเอา ผมว่า
ค่ะ
ลาวสิเข้าไปพุ่น แต่คนก็เห็นอยู่ได้มื้อนั้น
ครับ
ลาวสิดุดเข้าไป ผมว่าอย่าเข้าไป มีแต่แม่ออก แต่ผมเขายังให้ บ่ให้เข้าไปนะ
โอ้ แบบตาย้านเนาะค่ะ
แต่ว่าเพิ่นอาจ ช่างมาอยู่นี่เพิ่นก็จะพ้อเรื่อยพี่น้อง เพิ่นมานอนทุกวันพระ
บ่แม่นเด้ บ่าวเฒ่า มันบังผมอยู่
บัง
ผมยังบังผมอยู่ได้
ค่ะ
เพราะว่าผมเห็นนะ เขาไหว้พระอยู่หั่นนั่น
ครับ
เขายกมือขึ้นเทื่อละข้าง คนที่ไหว้พระนี่ แต่ว่าผมนับผีน่ะสี่อยู่ ผมเห็นสี่คนอยู่ผี
สี่อยู่
ครับ นี่ค่อยๆยกขึ้นจังซี่ บักอันนี้คือมึนแต่มึงคือบ่ไหว้พระแน่หรอวะผมเห็นคักแท้
ครับ
แล้วก็ยกมือขึ้นจังซี่ ต้องออกบ่าวเฒ่าคักๆ แต่ผมบ่คิดว่ารถ ลดแต้ม
ลดแต้ม
อ๋อ ค่ะ
55 นะครับ
ครับ
มา
เป็น 44
ช่างเพิ่นย้ำว่าถ้าเบิ้ล 55 เขาจะว่า 55
ครับ
ช่างเลยว่าอยู่รถบ่าวเฒ่าเด้อ ว่าซั่น ช่างเพิ่นว่า มันรถก็เป็น 44 ท่านผู้ชม
ผมเข่งไงแท้ ผมว่ารถเนาะ
ครับ
รถผมก็ว่าอย่าว่าเด้ มันจะออก 44 เฒ่า ผมก็ถามแฟนผมอยู่
ครับ ถ้ามักสองตัว ช่างเพิ่นว่าตัดเอา 60 70
ครับ
และก็ 62 เด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับผม ตัดเอา
เพราะว่ามันเห็นคักแล้วนะ
ถ้ารอฝันย้ำ
ครับ ถ้ารอฝันย้ำเท่านั้นครับ
ท่านผู้ชม
ค่ะ
ช่างเพิ่นว่าถ้ารอฝันย้ำเนาะครับเนาะ
รอคืนวันพระอีกก่อนเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าตั้งแต่มานอนนี่ครับท่านผู้ชม
ครับ
วัดเนี่ยจะเป็นห้องน้ำเก่านะครับ ห้องน้ำเก่าอยู่ทางโน้นท่านผู้ชม ห้องน้ำ
ผมเก่า สิเห็นผู้หญิงมานี่ก็มา
ครับ
พระมานี่ก็มา
ครับ
ขี้เมาน่ะมันอยากมาบังผมอยู่ อยากมาวุ่นวายผมอยู่
บังอยู่
โอ้
เอ้า วันนั้นคุณหมูก็มาพี้
ค่ะ
ว่าผมได้ว่า 92255 นะ
ครับ
แม่นค่ะ
มาอีกคืนหนึ่งอีกได้ ผมมานอนนะ ก็มาอีกได้มื้อวันพระนะ แต่บ่ได้ลงคลิปเนาะ ผมก็บ่ลง ว่า 45 เนาะ ลงก็ว่า 45 โลด มาหาตัว
อ๋อ
ท่าน ค่ะ เป็น 44 เนาะ
มันเป็น 44 มากวนผมอยู่ตลอด
เอา
อ๋อ
ช่างเพิ่นว่าสองตัวนี่ครับ อันนี้คือเห็นชัด
ครับ เห็น
ฝันเป็นลางๆ คือคืนวันที่ 16 ต่องวดฝันว่าเห็น
ครับ
067 แต่ว่าบ่ชัด เพิ่นก็เลยมาอธิษฐาน
มีเสาบังอยู่
มีเสาบังติ
ครับ
คืนวันที่ 17 เพิ่นเลยอธิษฐานใหม่
อธิษฐาน
เห็นชัดเลยพี่น้อง
ให้เห็นชัด
ให้เห็นชัด
ครับ เห็นรถคันขาวหงายท้องอยู่กับ ผมก็เห็นเลขตัวนี้โลดแล้วครับ
607 นะครับ
ครับ
แล้วก็ 62
ครับ
คนพาจูงเข้าซอยทางลัด เพิ่นว่า
เข้าซอยทางลัด มันไกลกว่ากัน เขาว่าทางลัด เขาว่าซอย 62 ได้แล้วว่า
ครับผม
ค่ะ
จูงผมไป ผมก็ไปนำเขาอยู่เด้ ซอยลัดแล้วว่ามันไกลกว่ากันแล้วว่า
ครับผม <laughs> เอานะครับท่านผู้ชม ช่างเพิ่นก็ฝันต่องวดแล้วก็ถือว่าฝันดีอยู่เด้นะช่างเนาะ
ครับ
ขอให้เห็น
ครับ
ชัดๆ เพิ่นก็มา เพิ่นก็ให้เห็นชัดๆ
ปรารถนาเบิ่งก็ เราก็ให้เห็นชัดอยู่ครับ
ครับผม
ค่ะ
เหลือแต่รอว่าคืนวันพระ
ครับ
ช่างเพิ่นจะนี่แหละมานอนอยู่นี่อีกท่านผู้ชม อยู่ศาลาหลังนี่แหละนะครับ
ครับ
จังมารอนำกันว่าเพิ่นจะมาย้ำให้บ่แต่ว่าผมว่าถ้าชุดแรกที่ช่างให้นะแม่น
ครับ
แม่นแล้วครับ ชุดแรกนี่ 607 นี่ท่านผู้ชมเนาะครับ แคปหน้าจอเนาะครับผม 607 ช่างเพิ่นว่าสองตัว 06
ครับ
7 60 70
ครับ 6070 ครับ
6070 แล้วก็ 62
ครับ
แค่นั้นนะครับผม อ๋อ นะครับ ขอบคุณพ่อช่างเพิ่นนะครับ ขอบคุณครับช่าง
ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้โชคให้เฮงนะ <laughs> เอา
ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้แม่หมูก็จะฝากไว้มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามักถ้าชอบคลิปนี้นะคะ แม่หมูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแม่หมูชาแนลนำอีกหนึ่งช่องทางนำเด้อค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ